ราศีตุล ราศีแห่งดุลยภาพและความสมบูรณ์แบบ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบสาม พฤศจิกายน ชาวราศีตุล เป็นคนสนุกสนานร่าเริง เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพราะเป็นคนที่มีความสดใส ร่าเริงเป็นธรรมชาติ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วดูมีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้นตื่นตัวอยู่เสมอ รักที่จะสอดแสวงหาความบันเทิง และสีสันให้กับชีวิต รวมถึงเพื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างด้วยเสมอ ชอบร้องรำทำเพลง การสร้างสรรค์พบปะผู้คน มีผลประโยชน์ในการกระทำ ไม่ชอบให้ใครเอารัดเอาเปรียบ หากรักชอบใครแล้ว ก็จะมีความมั่นคงให้กับคนคนนั้นตลอด ชอบเป็นที่สนใจของผู้อื่น มักทำตัวเป็นจุดเด่น ขี้เล่นในบางครั้ง แต่ก็มีกาลเทศะ รู้จักว่าควรจะเล่นตอนไหน ไม่ควรเล่นตอนไหน มองโลกถึงความเป็นจริง และออกไปในทิศทางที่ดีอยู่เสมอ อีกทั้งเป็นคนที่เข้าใจถึงเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ และมีน้ำใจให้กับผู้อื่นเสมอ เมื่อแรกเกิดเป็นเด็กซุกซนมาก อยู่ไม่ค่อยสุขเท่าไรนัก เป็นเด็กที่มีความแอคทีฟสูง อยู่ไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็เป็นที่รักของคนทั่วไปที่พบเห็น มักจะชอบโหวกเหวกโวยวายไปทั่ว แต่เมื่อโตมาแล้วก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีบุคลิกสดใส ร่าเริง เป็นที่ต้องตาต้องใจกับผู้ที่ได้พบเห็น มีกิริยาท่าทางที่งดงาม ดวงตาเปล่งประกายบ่งบอกถึงความอยากรู้อยากเห็น และรักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข มีความอยากที่จะทำให้ตัวเองดูดี และเป็นที่รักของผู้อื่น ชาวราศีตุลเป็นผู้ครอบครองเรือนภพที่เจ็ดของโลก ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิ ซึ่งแสดงถึงเรื่องหุ้นส่วน การติดต่อสัมพันธ์ การครองคู่กับเพศตรงข้าม สัญญา ซึ่งบ่งบอกถึง การที่ต้องได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา การสัมพันธ์กับผู้อื่นได้โดยง่าย รวมถึงการต้องตาต้องใจกับผู้อื่น ชาวราศีนี้จึงเป็นผู้ร่วมงานที่ดี ที่ใครๆก็ชอบและมักจะเข้าหาและปรึกษาอยู่เสมอๆ อีกทั้งราศีตุลนี้ เป็นราศีแห่งความยุติธรรม แม้ว่าจะถูกควบคุมด้วยดาวที่แสดงถึงอารมณ์ แต่ก็รู้ถึงความเหมาะสมว่า ตอนไหนควรใช้เหตุผล และตอนไหนควรใช้อารมณ์ ชาวราศีนี้ก็สามารถแบ่งแยกได้เป็นอย่างดีทีเดียว ดาวศุกร์เป็นดาวที่เป็นดาวตัวแทนของคนราศีนี้ เป็นราศีต้นธาตุลม ลมพัดโหมแรง หาอะไรมาหยุดยั้งได้ยาก หากคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก็จะเชื่อเช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ เจ้าคิดเจ้าแค้น รักแรงก็เกลียดแรง ส่วนมากแล้วคนราศีนี้มักจะรักชอบใครง่ายๆ เพราะเป็นคนชอบให้คนมารักมาสนใจ แต่หากว่าเขารู้สึกว่าเขาพบรักที่แท้จริงแล้ว ชาวราศีนี้ก็จะให้ความรักกับคนที่เขารักอย่างเต็มที่ และไม่เปลี่ยนแปลง ชอบของสวยงามเลิศหรู มองโลกในแง่ดี ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวังดี แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความถูกต้องก็เป็นสิ่งสำคัญของชาวราศีนี้ ชาวราศีนี้ เขาและเธอเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไป หากเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำถูกแล้ว ก็อย่าไปเปลี่ยนความคิดอะไรเขาเลย เพราะเขาจะไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หากว่าคุณไม่มีเหตุผลเพียงพออย่างแท้จริงแล้ว ก็อย่าไปขัดใจกับเขา และเธอจะดีกว่า จะผิดใจกันซะเปล่าๆ อีกทั้งเขาเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ใช่เล่น หากทำอะไรกับเขาเอาไว้ เขาจะเก็บไปคิดซะละเอียดยิบตาเลย และถ้าหากเขาไม่พูดกับคุณแล้วละก็ นั้นหมายถึงว่า คุณต้องทำอะไรบางอย่างให้เขาไม่พอใจอย่างแน่นอน ไพ่ The Justice เป็นไพ่ประจำชาวราศีตุล ซึ่งเป็นไพ่ที่แสดงถึง บุคคลที่ดูสุขุม ตรงไปตรงมา ไม่เข้าใครออกใคร ถ้าจะให้ความหมายทางด้านนิสัยแล้ว เป็นคนตรงๆ บางครั้งการพูดตรงก็อาจไม่มีใครชอบนัก การชั่งน้ำหนักระหว่างสิ่งของสองสิ่ง การหาทางออกที่มีเหตุผล เป็นผู้ช่วยเหลือให้กับคนที่มีปัญหาต่างๆ เป็นผู้ให้ความยุติธรรม เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสมดุลด้านความคิด เน้นถึงความมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล และการมองโลกด้วยความเป็นจริง มองทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมา Golden Angel